ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น วันนี้เราก็ร่วมกันศึกษาพระสัทธรรม เพื่อเพิ่มพูนศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาอีกนะคะ ซึ่งเรากำลังร่วมกันศึกษาในกามาทีนวกถากันอยู่ กล่าวถึงเรื่องราวของสัตว์อบาย และในที่นี้กำลังกล่าวถึงเรื่องเปรต ซึ่งเมื่อเราฟังแล้วจะเห็นชัดว่าความเดือดร้อน ความทุกข์ ความทรมานที่เกิดขึ้น อันเป็นไปเนื่องจากบาปกรรมที่ได้ทำไว้แล้วนั้น ไม่มีใครเป็นผู้ลงโทษเราได้ นอกจากบาปกรรมที่เราทำนั้นละค่ะ ทั้งความหิวโหย ความเดือดร้อน ความทุกข์ทรมานทั้งทางกายทางใจค่ะ เมื่อเรารู้อย่างนี้ นี้คือแค่การฟังนะคะ แต่สิ่งที่เราได้พบประสบแล้ว เราได้ลืมไปแล้วว่า ความทุกข์เหล่านั้นเป็นสิ่งที่ทุกข์แล้วแล้วเล่าเล่า ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งเราจำแล้วก็ลืม ลืมแล้วก็จำอยู่อย่างนั้น จึงไม่สามารถที่จะพ้นจากทุกข์ไปได้ค่ะ ด้วยสัพพัญญุตญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงเป็นผู้ที่ใครเปรียบเทียบไม่ได้ ด้วยกายและวาจา พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นสำเร็จแล้วด้วยพระพุทธคุณ สัตบุรุษทั้งหลายพิจารณาแล้ว แม้ช่างเหตุและผล จงคบซึ่งพระตถาคตเถอะ และนั้นแหละจะเป็นที่มาของการออกจากทุกข์ทั้งปวงได้ค่ะ เมื่อเราคบ คบอย่างไร คบเพื่อประพฤติตามอันเป็นไปในสิกขาสาม ท่านทั้งหลายจงปรารภความเพียร จงทำความเพียรอย่าหยุดยั้ง จงประกอบความเพียรในพระพุทธศาสนา จงกำจัดกองทัพแห่งมัจจุราช เหมือนช้างทำลายเรือนไม้อ้อฉะนั้น ผู้ใดไม่ประมาท อยู่ในธรรมวินัยนี้ ผู้นั้นละการเวียนว่ายตายเกิด แล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สิ่งไรๆในไตรโลกธาตุนี้ที่พระปัญญาจักขุของพระตถาคตเจ้านั้นไม่เห็นไม่มีเลยอันหนึ่งธรรมชาติอะไรอะไรที่ควรรู้แล้วพระพุทธญาณไม่รู้แจ้งก็ไม่มีธรรมชาติที่ควรรู้ใดมีอยู่พระตถาคตได้ทรงทราบธรรมชาติที่ควรรู้นั้นทั้งหมดเพราะเหตุนั้นพระตถาคตเจ้าจึงทรงพรรณนาสมันตจักษุทรงมีดวงตารอบด้านพระผู้มีพระภาคย่อมทรงทราบซึ่งสิ่งที่มีอยู่ในมนุษยโลกนั้นเทียวอย่างเดียวหาไม่ได้ย่อมทรงทราบแม้อบายทั้งสี่ก็อบายสี่คือนรกกำเนิดติรฉานเปรตติวิสัยอสุรกายอบายคือประเทศที่ปราศจากความเจริญในอบายสี่นั้นหากจะกล่าวถึงสัตว์เดรัจฉานคือสัตว์ไม่มีเท้าสัตว์สองเท้าสัตว์สี่เท้าและสัตว์มากเท้าเช่นสีหะช้างม้าโคกระบือเป็นต้นรวมทั้งแมลงต่างๆสัตว์เหล่านั้นยังมีสัญญาสามประการไม่ขาดระยะคือกามสัญญาโคจรสัญญามรณสัญญาธรรมสัญญาหาได้ยากยิ่งก็ในสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นสัตว์ทั้งหลายที่จะชื่อว่ากระทำการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นกสิกรรมและโครักขกรรมย่อมไม่มีสัตว์เหล่านั้นเคี้ยวกินหญ้าและใบไม้เป็นต้น เคี้ยวกินกันและกันเคี้ยวกินสัตว์ที่มีกำลังน้อยกว่าเพราะฉะนั้นพวกสัตว์เดรัจฉานนั้นจึงมีความกลัวตายไม่ขาดระยะเพราะความกลัวตายพวกสัตว์เดรัจฉานนั้นจึงแสวงหาที่ซ่อนแล้วเคี้ยวกินอาหารในที่นั้นๆพวกสัตว์เดรัจฉานนั้นกระทำปาณาติบาตจนตลอดชีวิต จึงบังเกิดในอบายเป็นความจริงพวกนกแร้งย่อมกินพวกงูพวกงูย่อมกินพวกกบพวกกบย่อมกินพวกแมลงพวกแม่สีหะแม่เสือโคร่งแม่เสือเหลืองและแม่โคแต่ละพวกคลอดลูกออกมาแล้วเมื่อหาอาหารอย่างอื่นไม่ได้ อดกลั้นความทุกข์เนื่องจากความหิวไม่ได้จึงทิ้งความรักลูกแล้วกินลูกๆที่วิ่งเข้าหาเพราะความรักแม่หรือเพื่อจะดูดกินน้ำนมสัตว์บางพวกก็เกิดความเดือดพล่านอยู่ในซากศพมนุษย์เป็นต้นหรือเกิดขึ้นในบ่อน้ำคลำมีกลิ่นเหม็นกินซากศพนั้นๆแห้งตายไปเพราะความร้อนในร่างกายมนุษย์นี้มีหมู่หนอนประมาณแปดสิบตระกูลบังเกิดอยู่ร่างกายนี้แหละเป็นสถานที่คลอดลูกหลานของตนของหมู่หนอนนี้ร่างกายนี้แหละเป็นสถานที่หากิน ร่างกายนี้แหละเป็นสถานที่นอน ร่างกายนี้แหละเป็นศาลาบำบัดผู้ป่วยไข้ ร่างกายนี้แหละเป็นป่าช้า พวกมนุษย์ฆ่าสัตว์ผู้ปราศจากความผิดตาย เพื่อประโยชน์แก่ขนบ้างเล็บบ้างเส้นเอ็นหนังเนื้อเขา กระดูกแห่งเนื้อทรายเป็นต้น พวกชนชาวโยนกจับเป็นพวกแม่โคหรือพวกเนื้อแล้วผูกขาสี่ขาไว้กับหลัก แล้วสุมไฟเอาน้ำเกลือให้สัตว์เหล่านั้น ที่สะดุ้งกลัว ดื่มเข้าไป เอาน้ำร้อนกรอกเข้าทางปากที่อ้าอีก แล้วใช้ท่อนไม้ทุบให้เนื้อพองขึ้น ถลกหนังตัดศีรษะ รองโลหิตที่ไหลออก ปิ้งเนื้อมีเลือดแล้วเคี้ยวกิน สัตว์บางพวกไร้อำนาจถูกตีด้วยท่อนไม้ และสับด้วยขอ ถูกขู่ด้วยประตัก ส้นเท้าและฝ่ามือ โดยมากย่อมนำภาระไป สัตว์มีกำลังมาก มีกำลังน้อย เที่ยวไปตามความพอใจไม่ได้ เพราะเชือกหลายเส้นที่ผูกไว้ ถูกพวกมนุษย์นำมาใช้ในงานของตน สัตว์บางพวกถูกเทียมไว้ที่แอกรถ ที่ไถ หรือที่เกวียน ถูกผูกคอไว้ ถูกขู่แล้ว ย่อมนำภาระหนักยิ่งไป พวกสัตว์ที่เจ้าของยกสิ่งของที่เป็นภาระจำนวนมาก ซึ่งขนไปไม่ไหวให้แล้ว ไม่มีความสามารถที่จะพูดว่า ข้าพเจ้าไม่สามารถนำไป ร้อนหนัก หิวหนัก กระหายหนัก พวกเขาย่อมเฆี่ยนตีพวกสัตว์ที่ไม่สามารถ ที่ยืนเฉย ที่สามกำลัง ซ้ำแล้วซ้ำอีก ข้อความเหล่านี้นะคะ พึงทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ ซึ่งพระพุทธรักขิตาจารย์ได้วรรณนาเอาไว้ อันเป็นการรวบรวมแสดงไว้จากพระสุตตันตปิฎก ซึ่งรวบรวมไว้ในชินาลังกาลาฎีกาค่ะ เราได้ฟังหลากหลายอย่างนี้แล้ว เห็นทุกโทษภัยของการสร้างเหตุบาปนานาประการ อันเป็นความเบียดเบียนใหญ่ จนไปถึงการฆ่านำมาซึ่งความพินาศแห่งชีวิตของสัตว์ทั้งหลายค่ะ บุคคลเหล่าใด ในมนุษยโลกมักริษยาตระหนี่ไม่ให้ทานแม้ด้วยตน ยังห้ามพวกที่ให้ทาน เป็นคนเห็นแก่ตัว บุคคลเหล่านั้นย่อมเกิดในพวกเปรตค่ะ พวกเปรตนั้นหิว และสะดุ้งอยู่ตลอดร้อยปี พันปี แสนปี และพุทธันดรหนึ่ง ก็ยังไม่มีอาหาร แม้เพียงข้าวดังเมล็ดหนึ่ง น้ำดื่มแม้สักหยาดหนึ่งจะพึงกล่าวความทุกข์อะไรถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นข้าพเจ้าก็จะขอกล่าวสักเล็กน้อยพวกเปรตนั้นถูกความหิวกระหายกลุ้มรุมอยู่ไม่ขาดระยะจึงไม่มีเนื้อและเลือดพวกเปรตนั้นมีเพียงหนังกระดูกและเส้นเอ็นหัวโตมีแต่หนังหุ้มซี่โครงหัวฝีมีในตาแตกเยิ้มผมยาวรุงรังปกใบหน้าเปลือยกายผิวหนังไม่งามดูน่ากลัวนอนกายสูบซีด เพราะความทุกข์ที่ตามแผดเผาในภายหลังพวกเปรตนั้นซึ่งนอนอยู่อย่างนี้ได้ยินเสียงผิดไปว่าท่านผู้เจริญด้วยตัณหาจงมาจงกินจงดื่มพวกเปรตนั้นสำคัญว่าเป็นจริงถูกความอยากครอบงำไม่อาจจะลุกขึ้นได้ต่างเหนี่ยวกันและกันล้มระเนระนาดแล้วลุกขึ้นวิ่งตั้งแต่เกิดจนร้อยปีบ้างพันปีบ้างพากันคิดว่าพวกเราได้คำพูดว่าข้าวและน้ำโดยยากพากันส่งเสียงว่าจงให้แก่เราจงให้แก่เราพากันประคองกอบมือวิ่งไปหลายโยชน์ก็ยังไม่เห็นผู้ที่จะให้ในลำดับนั้นพวกเปรตนั้นได้ยินคำว่าท่านผู้มีทุกข์มหันต์คนที่จะให้ไม่มีพวกเปรตนั้นได้รับความทุกข์เพราะความหวังทำลายต่างร้องโหยหวนล้มลงเหมือนต้นไม้รากขาดล้มลงความจริงที่เป็นอย่างนั้นเป็นกรรมของพวกเปรตนั้นเราเป็นผู้ได้รับอาหารบริบูรณ์ใช่ไหมคะแม้น้ำอยากจะได้เมื่อไหร่ก็ได้ตามประสงค์แต่เมื่อไหร่ที่เราหิวโหยและขาดอาหารและน้ำก็ให้ระลึกเถอะว่าน้อยกว่าที่เกิดเป็นเปรตในอดีตและหากเราเป็นผู้มีความริษยามีความตระหนี่ไม่ให้ทานนั้นก็เป็นที่มาของความเป็นเปรตได้อีกในอนาคต หากไม่ศึกษาและปฏิบัติธรรมให้ถูกต้องตามคำสอนแล้วก็จะมีโอกาสเป็นอีกกี่ภพชาติไม่สามารถยังได้ค่ะพวกเปรตนั้นสูบซีดเพราะเหตุไรหนอเสียงที่ดุร้ายก็ไม่มีเมื่อสิ่งของที่ควรจะให้มีก็ไม่มีคนหยิบยื่นให้ดังนั้นจึงพากันร้องขอโรคของเปรตเป็นทุกข์หาที่สุดมิได้พวกเปรตนั้นมีชีวิตเฉื่อยชาในที่นี้จะพรรณนาอย่างไรดีหนอ ที่พรรณนามาแล้วเหมือนเพียงเท่าหยาดน้ำนี้คือการพรรณนาเรื่องทุกข์ของเปรตค่ะเราฟังความทุกข์มามากแล้วอย่าคิดนะคะว่าเราจะพ้นจากทุกข์เหล่านี้หากเรามีอัธยาศัยดังที่กล่าวแล้วฉะนั้นจงเร่งปรารภความเพียรเถอะค่ะ ที่พรรณนาในช่วงนี้นั้นอัญเชิญมาจากชินาลังกาลาดีกาค่ะ เราก็ลองมาศึกษาเรื่องกรรมที่ทำให้เกิดเป็นเปรตดูสักเรื่องสองเรื่องนะคะจากขุททกนิกายเปตวัตถุค่ะ เรื่องนางเปรตผู้เคยเป็นมารดาของนายอุตระเมื่อพระบรมศาสดาปรินิพพานแล้วพระมหากัจจายนะเถระพร้อมด้วยภิกษุสิบสองรูปพำนักอยู่ในราวป่าแห่งหนึ่งไม่ไกลจากกรุงโกสัมพีสมัยนั้นอมาตย์ผู้หนึ่งของพระเจ้าอุเทนซึ่งเป็นบิดาของอุตระทำกาลาลงพระราชาจึงแต่งตั้งให้อุตรมานพเป็นผู้จัดการงานแทนบิดาวันหนึ่งอุตระพานายช่างไม้เข้าไปในป่าเพื่อตัดไม้มาซ่อมแซมพระนครเห็นพระมหากัจจายนะเถระผู้ทรงบังสุกุลจีวรเลื่อมใสในอิริยาบถพระเถระได้แสดงธรรมแก่เธอครั้นอุตรมานพสดับธรรมแล้วขอตั้งอยู่ในไตรสรณาคมนิมนต์พระเถระพร้อมด้วยภิกษุสิบสองรูปรับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นเมื่อพระเถระรับนิมนต์แล้วอุตระชวนอุบาสกเหล่าอื่นให้ร่วมทำบุญด้วยวันรุ่งขึ้นอุตรมานพเตรียมภัตตาหารอันประณีตนิมนต์ให้พระเถระและภิกษุทั้งหลายนั่งบนอาสนะทำการบูชาด้วยของหอมและดอกไม้อังคาสภิกษุให้อิ่มหนำด้วยข้าวน้ำที่มีรสเลิศพระเถระฉันเสร็จกระทำอนุโมทนาแล้วกลับ อุตรมานพ อุตรมานพถือบาตรพระเถระตามไปส่งวิงวอนว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขอพระคุณเจ้าทั้งหลายพึงเข้ามายังเรือนของข้าพเจ้าเป็นนิจตราบที่ยังพำนักอยู่ณที่นี้อุตรมานพอุปถากพระเถระอยู่อย่างนี้ตั้งอยู่ในโอวาทของพระมหากัจจายนะเถระที่สุดได้บรรลุโสดาปัตติผลได้สร้างวิหารถวายชักชวนให้ญาติทั้งหลายเลื่อมใส ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่พระเถระแสดงญาติเหล่านั้นเป็นผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะฝ่ายมารดาของอุตรมานพมีความตระหนี่กลุ้มรุมบริพาทว่าเจ้าให้สิ่งไรแก่พวกสมณะสิ่งนั้นจงกลายเป็นโลหิตแก่เจ้าในปรโลกเมื่อนางกระทำกาลาลงได้ไปเกิดเป็นเปรตแต่แม้จะเป็นเปรตนางก็มีผมยาวสลวยเส้นละเอียดมีสีดำสนิทเพราะอานิสงส์ที่นางเคยได้กำหางนกยูงถวายทานในวันฉลองวิหารในคราวที่นางลงไปในแม่น้ำคงคาด้วยปรารถนาจากดื่มน้ำแม่น้ำคงคาก็เต็มไปด้วยเลือดนางถูกความหิวกระหายครอบงำเที่ยวไปวันหนึ่งได้เห็นพระกังขาเรวตะเถระนั่งพักกลางวันณริมฝั่งแม่น้ำคงคานางเปรตมีผิวพรรณน่าเกลียดน่ากลัวมีผมยาวห้อยลงจรดพื้นดินคลุมร่างด้วยผมเข้าไปขอน้ำดื่มกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญตั้งแต่ดิฉันตายจากโลกมนุษย์มายังไม่ได้บริโภคข้าวหรือน้ำดื่มเลยแม้แต่น้อยตลอดเวลาอันยาวนานขอท่านโปรดอนุเคราะห์ให้น้ำดื่มแก่ดิฉันผู้กระหายน้ำด้วยเถิดพระเถระกล่าวว่าแม่น้ำคงคามีน้ำเย็นใสสะอาดไหลมาจากภูเขาหิมพานต์ท่านจงดื่มน้ำในแม่น้ำนั้นเถิดทำไมจึงต้องขอกับเรานางเปรตกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญเมื่อดิฉันดื่มน้ำในแม่น้ำคงคาน้ำนั้นย่อมกลายเป็นโลหิตปรากฏแก่ดิฉันทุกครั้งเพราะฉะนั้นดิฉันจึงต้องขอน้ำจากท่านพระเถระถามว่าท่านได้กระทำความชั่วอันใดไว้น้ำในแม่น้ำคงคาจึงกลายเป็นโลหิตปรากฏแก่ท่านนางเปรตจึงเล่าบุพกรรมว่าครั้งเป็นมนุษย์บุตรชายดิฉันเป็นอุบาสกผู้มีศรัทธาเขาได้ถวายจีวรบิณฑบาตที่นอนที่นั่งและคิลานปัจจัยแก่สมณะทั้งหลายดิฉันไม่พอใจเพราะถูกความตระหนี่ครอบงำบริพาทเขาว่าสิ่งไรๆที่เจ้าถวายแก่สมณะด้วยความไม่พอใจของเรา ขอจงกลายเป็นเลือดปรากฏแก่เจ้าในปรโลกเพราะวิบากแห่งกรรมนั้นน้ำในแม่น้ำคงคาจึงกลายเป็นโลหิตปรากฏแก่ดิฉันเช่นนี้เช้าวันรุ่งขึ้นพระเรวตะได้ถวายน้ำดื่มแก่ภิกษุสงฆ์อุทิศให้นางเปรตนั้นแล้วท่านก็เที่ยวไปบิณฑบาตรับภัตแล้วถวายแก่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายแล้วถือเอาผ้าบังสุกุลจากกองหยากเยื่อ มาซักทำเป็นฟูกและหมอนถวายแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วอุทิศให้นางเปรตได้รับทิพยสมบัติแล้วไปยังสำนักพระเรวตะแสดงทิพยสมบัติที่ตนได้แก่พระเถระพระเถระจึงเล่าประวัติของนางแก่บริษัทสี่ที่มาประชุมกันอยู่ณที่นั้นแล้วแสดงธรรมกถามหาชนบังเกิดความสังเวชเป็นผู้ปราศจากความตระหนี่ยินดียิ่งในกุศลธรรมมีทานและศีลเป็นต้นเรื่องนี้ทักษิณาย่อมสำเร็จผลในขณะนั้นด้วยองค์สามคือด้วยการอนุโมทนาของนางเปรตหนึ่งด้วยการอุทิศของพระกังขาเรวตเถระหนึ่งด้วยการถึงพร้อมแห่งสงฆ์ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลหนึ่งองค์สามของทักษิณาในครั้งนี้บริบูรณ์มากนะคะ แล้วเราจะทำอย่างไรให้มีโอกาสอย่างนี้ เราก็ต้องน้อมด้วยปัญญาและศรัทธาที่ตั้งมั่นในการถวายนั้นๆว่าน้อมบูชาแด่หมู่พระอริยสงฆ์ทั้งหลายด้วยเครื่องสักการะทั้งปวงที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์หมดจดแล้วจึงน้อมอุทิศให้บรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ